สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ได้มาที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลานะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สี่สิงหาคมนะครับ ดูครับ ช่วงเวลาประมาณสิบโมงกว่าๆคนเยอะมากครับ ดูครับรถรถติดยาวเลยครับ เป็นกิโลกิโล วันนี้เราจะมาดูว่า ธรรมอุทยานจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ดูครับผู้คน รถติดกันยาวเหยียดเลยฮะ อยู่ในช่วงของ ธรรมอุทยานหลวงปู่นะฮะ ช่วงตรงนี้นะฮะ ได้ยินว่าวันนี้หลวงปู่อยู่ที่ธรรมอุทยานด้วยนะฮะ ญาติโยมสาธุชนก็เลยเยอะนะครับวันนี้ ทางโน้นครับ รูปปั้นองค์หลวงปู่ครับผม เราจะพาไปดูครับ เดินไกลสักหน่อยครับวันนี้จอดรถไกล เพราะว่าเข้ามาข้างในคงไม่มีที่จอดแน่ๆ ดูจากลักษณะแล้วนะครับ คือรถเยอะมาก เดินเข้ามาจะเร็วกว่านะครับ นะครับผม เราไปดูกันเลยครับผมว่าจะเป็นอย่างไรครับผมวันนี้วันที่สี่ สิงหาคมสองห้าหกเจ็ดครับผม ครับตอนนี้เราก็เดินมา ใกล้จะถึงแล้วนะฮะ เดินมา โอ้วันนี้ ทัวร์ลงเยอะครับ รถทัวร์ครับ เต็มเลยครับวันนี้ สี่ห้าคันเลยครับผม นี่ครับผม ทัวร์ลงเยอะมาก รถทัวร์นะครับฝั่งนี้ก็มีสองคันละเท่าที่เห็น ฝั่งนี้อีกสองสามคันนะฮะ จอดกันอยู่ เยอะมากครับเยอะจริงๆครับวันนี้ เจ้าหน้าที่ต้องทำงานหนักกันหน่อยแล้วครับ ดูครับรถติดยาวไปนู่นนะครับ ทางโน้นฝั่งขาเข้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ดูครับ อันนี้ตรงบริเวณ ตรงจุดยูเทิร์น หน้ารูปปั้นองค์หลวงปู่นะครับ ตรงนี้ เนี่ย ดูครับผม นี่ ถนนเส้นนี้มาจาก ทางจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็ติดยาวเลยครับผม วันนี้วันที่สี่ สิงหาคมสองห้า หกเจ็ดนะครับ เยอะจริงๆครับ นี่ครับผม มาจากทั่วทุกสารทิศเลยครับผม เราจะเดินเข้าไปดู ทางด้านใน ของ บริเวณลานรูปปั้นหลวงปู่นะครับ ดูครับผม ผู้คนเยอะมากครับผม ดูดูเอาอีกแล้วครับ วันนี้ก็เอาอีกแล้วครับผม เอาอีกแล้วครับ ธรรมอุทยานครับ ธรรมอุทยานหลวงปู่เอาอีกแล้วครับผม ดูครับผม ญาติโยมสาธุชนเยอะจริงๆครับวันนี้ ดูครับ ตรงนี้ทัวร์จอดอยู่สามคันนะฮะ ทางฝั่งโน้นอีก หนึ่งคัน แล้วก็ข้างหน้าโน้นอีกหนึ่งคัน ทัวร์สี่ห้าคันแล้วครับวันนี้ นี่ครับผม ผู้คนเยอะมากครับ วันนี้เป็นวันหยุดด้วยครับ เป็นวันอาทิตย์ ที่สี่ สิงหาคมนะครับผม เยอะจริงๆครับ ทางด้านนี้เฉพาะทางด้านรูปปั้น องค์หลวงปู่นะครับผมดูฮะ เยอะจริงๆฮะ วันนี้หลวงปู่อยู่ที่ธรรมอุทยานด้วยนะครับ เมื่อวานวันที่สาม ไปทำพิธีพุทธาภิเษกที่ วัดพระธาตุพนมนะครับผม วันนี้องค์หลวงปู่อยู่ที่ธรรมอุทยานนะครับผม ผู้คนก็เลยเยอะเป็นพิเศษด้วยครับ ถึงเราก็มา บูชาธูปเทียนดอกไม้ตรงจุดนี้นะครับ เนี่ยเพื่อที่จะขึ้นไป กราบไหว้ สักการะ ของหลวงปู่ ทางโน้นนะฮะ ขึ้นไปด้านบนนั้น วันนี้แดดก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ฮะท้องฟ้าแจ่มใส แต่ไม่แดดฮะเป็น บรรยากาศ ในช่วงฤดูฝนฮะ ท้องฟ้าแจ่มใสแต่ว่าไม่แดดแต่ว่าฝนไม่ตกด้วยนะครับ สบายสบายครับบรรยากาศดีครับผม ดูบรรยากาศโดยรอบๆครับวันนี้ นะครับผม ผู้คนเยอะจริงๆครับ เอาอีกแล้วครับธรรมอุทยานเอาอีกแล้วครับพี่น้อง ทางด้านนี้นะฮะทางด้านนี้ก็เป็นฝั่งร้านค้านะฮะ ร้านค้าร้านค้าร้านขาย ขายลอตเตอรี่ขายของอยู่ของกินนะฮะ ขนมเยอะแยะนะฮะไม่ต้องกลัวหิวนะครับมา ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ มีร้านค้าร้านขายมากมายนะฮะ กับข้าวกับปลา เยอะแยะนะฮะ ดูครับผมบรรยากาศ และได้ยินข่าวว่านะฮะ พรุ่งนี้ จะมีพิธีพุทธาภิเษก เหรียญรุ่นจงเจริญณวัดพระธาตุหมื่นหินด้วยนะครับ อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ห้านะฮะ วันที่ห้า น่าจะเป็นช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ คิดว่า องค์หลวงปู่ศิลาก็น่าจะไปที่วัดพระธาตุหมื่นหินเช่นเดียวกันนะครับพรุ่งนี้นะครับวันที่ห้านะครับ นะครับผม เราจะเดินข้ามไปฝั่ง ธรรมอุทยานนะครับเราจะเดินข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ คนเยอะมากนะครับเห็นไหมฮะ เราจะเดินข้ามไปฝั่งธรรมอุทยานฝั่งโน้นนะครับ รถเยอะจริงๆครับผม ครับผม ติดยาวไปโน่นครับรถ ยาวไปโน่นเลย นี่ครับผม ทางฝั่งโน้นนะฮะเป็นที่จอดรถนะครับ ที่จอดรถของเอกชนนะฮะเข้าไปด้านในสี่สิบบาทนะครับ ฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้เป็น บริเวณถนนด้านหน้าของธรรมอุทยานนะครับ ประตูตรงนี้ปิดนะฮะเราต้องไปเข้าประตูกลาง ดูครับ เยอะจริงครับคน ตรงนี้เข้าได้หรือเปล่าเข้าประตูนี้ครับ เข้ามาด้านใน นี่ครับ เราข้ามมาทางฝั่ง ธรรมอุทยานแล้วนะครับ ถนนฝั่งนี้ไป ทางด้านหลังนะทางด้านหลังของกุฏิหลวงปู่นะฮะตรงนั้น แต่เราจะไม่ไปครับเราจะไปทางด้านนี้ครับ เราไปถนนด้านหน้าของธรรมอุทยาน นี่ครับสีขาวๆนี่คือ หอระฆังนะครับ หอระฆังนะฮะ ก็ น่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วหรือเปล่าครับดู แต่ยังไม่ได้เคลียร์พื้นที่นะฮะ หอระฆังนะครับตรงนี้ สวยงามนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซุ้มประตูครับซุ้มประตูพญานาค เริ่มมีการลงสีแล้วนะครับฮะ เริ่มมีการลงสีแล้วครับเห็นเป็นสีส้มขึ้นมาแล้วครับ นี่ก็มีการลงสีแล้วนะครับนี่ เริ่มมีการลงสีแล้วนะครับ นี่ครับผมซุ้มประตู ทางเข้านะฮะ ตรงนี้จะเป็น ประตูกลางนะฮะนี่ฮะทางเข้ามาตรงนี้เป็นประตูกลาง ทางเข้าธรรมอุทยานนะครับ ตรงที่เราเข้ามาเมื่อตะกี้เป็นประตูทางด้านข้างนะฮะ ประตูเล็กด้านข้าง เราจะเดินเข้าไป ลอดซุ้มประตูนี้เข้าไปนะฮะ เอ๊ะวันนี้ มี ผู้หลักผู้ใหญ่มาแน่ๆครับ เห็นแล้วฮะ ผู้คนเยอะแยะ เจ้าหน้าที่ตำรวจเต็มแล้ว โอ้น่าจะมีผบทบมานะครับวันนี้ ดูครับด้านใน เยอะนะครับ เยอะมากนะครับ ศาลายิ่งมียิ่งรวยๆนะครับตรงโน้น เราเหนื่อย สามารถไปนั่งไปนอนพักผ่อนได้ตรงศาลานั้นได้นะครับผม นี่ครับ ดู บรรยากาศรอบๆนะฮะ นี่ครับ ซุ้มประตูพญานาคก็เหลือแค่ ตกแต่งลงสีนะครับ ผู้คนเยอะจริงๆนะครับวันนี้ วันนี้มีพิธีอะไรหรือเปล่าครับเพราะว่า มีใส่ชุดขาวนะครับ ไม่แน่ใจนะครับต้องเข้าไปดูด้านในนะครับว่ามีพิธีอะไรหรือเปล่า มีพิธีปลุกเสกอะไรหรือเปล่านะฮะ เข้าไปดู กันเลยครับผม ทางด้านนี้นะครับ เป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ มากราบไหว้ขอพรกันได้ตรงนี้นะครับผมนี่ฮะ ท้าวเวสสุวรรณก็ยังคงเยอะนะฮะทางฝั่งโน้นก็เป็น องค์พญานาคนะครับ นี่ มี ตัวสีขาวกับตัวสีเขียวนะครับ พญานาคองค์สีขาวนี้ชื่อว่า พระยาสุกนาคราชนะครับนี่ฮะ ตัวสีขาว สำหรับตัวสีเขียวนั้นคือ พญาสุวรรณนาคราชนะครับ เราเดินมาดูทาง สระทางด้านหลังกุฏิของหลวงปู่นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ฮะ ก็จะมีน้ำพุนะครับ น้ำพุ มีอยู่สามอันนะฮะ ตัวนี้เป็นกุฏิหลวงปู่นะครับ ทางด้านในนะครับ เราเข้าไปดูครับด้านใน เดินเข้าไปดูทางด้านในนะครับว่า จะเป็นอย่างไร หลวงปู่น่าจะเข้าไปพักผ่อนแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงกว่าๆแล้ว นะฮะผู้คนก็ ยังคงหนาแน่นเหมือนเดิมนะฮะ ฝนตกนะครับเมื่อคืน แฉะไปนิดนึงนะครับผม โอ้โหเยอะมากครับคน ผู้คนเยอะจริงๆครับผม นี่ นี่ครับผม ผู้คนเยอะจริงๆนะครับ ผู้คนเยอะมากครับผมเยอะจริงๆ เมื่อตอนเช้ามีพิธี อะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องไปดูก่อน เห็นไหมฮะ เมื่อตอนเช้ามีพิธี บวงสรวง หรือว่ามีพิธีพุทธาภิเษก จริงๆนะครับ ตรงนี้ นะครับ รุ่นเจ้าสัวนะครับ มีพิธีพุทธาภิเษกรุ่นเจ้าสัว อ่านไม่ค่อยชัดนะครับมาดูข้างๆ ไม่แน่ใจครับถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม แต่น่าจะเสร็จไปแล้วครับพิธีน่าจะเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว เพราะว่าตอนนี้ก็ สิบโมงเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วนะครับผม นี่ครับตรงนี้คือบริเวณด้านหลังขององค์พญานาคนะครับ ผู้คนก็ยังคงหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับ เยอะแยะมากมาย ญาติโยมสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาต่อองค์หลวงปู่นะฮะ เยอะมากนะฮะดูว่าตรงนี้จะเป็น ด้านหลังขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เราก็สามารถมานั่งพักผ่อน กันได้นะครับตรงจุดนี้ ข้างหลังนี่ฮะเป็นลานศาลานะฮะ นี่ครับ ญาติโยมสาธุชนก็นั่งพักผ่อนกันตามอัธยาศัยนะฮะ แล้วก็มีศาลา ให้นั่งพักผ่อน เยอะ ทางด้านนี้นะครับจะเป็น ทางที่เดินเข้ามาทางด้านหลัง ด้านหลังตรงจุดที่ รอกราบองค์หลวงปู่นะครับทางด้านนี้ นี่ฮะ เดินเข้ามาก็จะมีจุดพักผ่อนอยู่ตรงนี้นะฮะ จุดพักผ่อน อยู่ข้างๆกับ ตรง ห้องเช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับตรงนี้ แต่ว่าคนเยอะมากนะฮะเห็นไหมฮะ วันนี้คนเยอะจริงฮะ นี่ เยอะถึงเยอะที่สุดแล้วครับวันนี้ ซึ่งเป็นอีกวันหนึ่งที่ธรรมอุทยานแตกนะฮะ ดูครับจะพูดว่าธรรมอุทยานแตกก็ได้นะครับ ดูครับผม ผู้คนเยอะมากครับ นี้เดินมา ทางด้าน หลังของธรรมอุทยานนะครับ ไม่ใช่ว่าเออไม่ใช่ทางด้านหลังโดย โดยตรงนะเป็นข้างๆดีกว่าทางด้านทิศตะวันตกนะของธรรมอุทยาน นี่ครับ เดินมา ซึ่งเราไม่ค่อยได้มาทางโน้นจะเป็นศาลา ท้าวเวสสุวรรณนะครับหลังคาสีแดงๆฝั่งนี้นะฮะ ก็จะเป็นกุฏิของ พระคุณเจ้านะฮะแล้วก็ ห้องน้ำนะครับ ทางฝั่งนี้นะครับ ห้องน้ำ ก็มีเยอะอยู่นะครับห้องน้ำมีหลายห้องอยู่ นะครับอันนี้จะเป็นทางด้านหลังของศาลายิ่งมียิ่งรวยๆนะฮะ นี่ครับ นี่ฮะ ลานกว้างนะฮะ เราจะเดินมาดูทางด้านนี้ ญาติโยมสาธุชนเยอะนะฮะเยอะมาก วันนี้ เพราะว่าเมื่อตอนเช้ามีพิธี พุทธาภิเษกหรือว่าบวงสรวงไม่แน่ใจนะครับ เหรียญรุ่นเห็น คร่าวๆเหมือนจะเป็นรุ่นเจ้าสัวหรือเปล่า นะครับ ทางด้านโน้นนะฮะผู้คนเยอะมากทางด้านนอก เพราะว่าด้านในนี่เขาไม่ให้เอารถเข้ามาจอดนะฮะนอกจากของทางเจ้าหน้าที่นะฮะ ทางด้านในไม่ให้เอารถเข้ามานะครับ เอาเข้ามาได้เฉพาะของเจ้าหน้าที่หรือผู้ที่มี ความเกี่ยวข้องเท่านั้นนะฮะเอาเข้ามาได้ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดูทางด้านหลังนะฮะ ทางด้านหลังของธรรมอุทยาน ว่า มีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยเพียงใดนะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินไปดู กันนะครับ วันนี้มีทาง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ มาแจก เครื่องชูกำลังด้วยนะฮะ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่ฮะ บรรยากาศโดยรวม เดี๋ยวเราจะเดินไปดูทางด้านหลังนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม เราออกมาทางด้านหลังนะครับ ด้านหลังที่เป็นลานจอดรถนะครับผมออกมาแล้ว ลานจอดรถก็ เทพื้น เยอะแล้วนะฮะ เทพื้นได้ค่อนข้างเยอะแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเทพื้น ดูทางด้านหลัง ที่จอดรถ นะครับผม ก็ กำลังเทพื้นก่อสร้างไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ฮะ ทางด้านนี้ นี่ ก็เยอะนะฮะ ที่จอดรถทางด้านหลังนี่ยังว่างเยอะอยู่ จอดได้อีกเยอะนะครับนี่ครับ ทางด้านหลังแล้วตรงนั้นก็จะเป็นท่อระบายน้ำนะที่กำลังทำอยู่ ยังไม่เสร็จนะครับ ทางด้านนี้ก็ เหลืออีกประมาณหนึ่ง หนึ่งร่องแถวนะฮะตรงนี้ นี่ครับ ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในการเทพื้นนะฮะนี่ครับ ใกล้จะเสร็จละ ใกล้จะเสร็จเรียบร้อย สมบูรณ์แล้วนะฮะตรงนี้ นี่ครับ เหลืออยู่แค่นี้เองนะครับ หลังจากนั้นก็ จะเป็น ตรงนั้นก็น่าจะเป็น หลังคา จั่วของห้องน้ำหรือเปล่านะครับ ตรงนั้น ที่เชื่อมทำเป็นโครงไว้อยู่ นะ ตรงนี้นะฮะ ทางช่างก็กำลังเร่งดำเนินการอยู่นะครับ ทางโน้นก็ดำเนินการก่อสร้างอยู่เรื่อยๆนะครับ ลานจอดรถทางด้านหลังก็เกือบเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม นี่ อันนี้ก็ทางโน้นก็จะเป็นโดมที่เข้าพบ กับองค์หลวงปู่นะฮะทางโน้น เรามาทางด้านสระนะครับสระทางด้านนี้นะครับ สระที่อยู่ทางด้านหลัง ของธรรมอุทยานนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ สระ แล้วก็เป็นทุ่งนานะครับ แล้วพอเดินออกมาปุ๊บทางด้านหลังตรงนี้นะฮะเราจะมองไปทางด้านโน้นนะครับ มันจะเป็นมุมที่สวยงามมากครับเห็นไหมฮะ เป็นมุมที่เรามองไปเห็น รูปปั้นองค์หลวงปู่ ที่ ตั้งอยู่ทางฝั่งทางโน้นอีกของฟากถนนหนึ่งนะครับเห็นไหมฮะ สวยงามมากนะครับ นี่ สวยงามจริงๆครับมุมนี้ แล้วก็ดูครับ รถ จอดยาวกันเป็นแถว ไปโน่นเลยฮะ โน่นครับ เป็นกิโลกิโลแล้วฮะรถติด วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สี่ สิงหาคมนะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับ นี่ตอนนี้เราอยู่ทางด้านหลังของ ธรรมอุทยานนะครับตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถทางด้านหลังนะครับ นี่เป็นถังประปานะฮะสีส้มๆนี่ นี่ฮะ และตอนนี้ก็จะเป็นสระนะฮะสระน้ำ ตรงนี้ครับ สระน้ำ ครับผมวันนี้เป็น วันที่สี่ สิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเกือบจะเที่ยงเที่ยงแล้วนะครับ ญาติโยมสาธุชนก็ยังคงหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้หลวงปู่ ท่านพัก อยู่นะครับไม่รู้ว่าช่วงบ่ายท่านจะออกมาหรือเปล่านะครับ ดูครับ บรรยากาศ โดยรวม ของวันอาทิตย์ที่สี่สิงหาคมนะครับ ก็ ขอฝากติดตามช่องบ่าวภูไทพาเลาะด้วยนะครับถ้าอยากทราบข่าวความเคลื่อนไหวของ ธรรมอุทยานและวัดพระธาตุเมืองหิน ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับช่องเล็กๆช่องนึงครับให้กำลังใจผู้จัดทำด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับแอดมินด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ จะขอรายงานจบการรายงาน บรรยากาศ ในธรรมอุทยาน ในช่วงเช้าไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเราจะกลับมาติดตามใน คลิปต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ สวัสดีครับผม